ซิโน ครับผม ชิ ซีซีโน่ซีโน่ ชื่อเท่นะชื่อเท่ซีโน่
หลายวันนะ
เนี่ย
ที่บ้าน
ฮะ
บ้าน
เออนั่นก็แบบนั้นแบบ แห้งอะไรนะ ซีโน่ หนาวไหมอยู่เพชรบูรณ์ครับ สวัสดีผู้มาใหม่ ค่าไพ่แม่ผมห้าร้อย ค่าไพ่คืออะไร ถ้าดูลายมือเหรอหรือว่าดูดวงค่าดูดวงนะครับ ค่าดูดวง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม หนาวมากนะครับหนาวมากนี่กี่องศาเอ่ยนี่มัน ตอนนี้พี่อยู่แถวกรุงเทพครับเขตพระรามสาม แต่ฝุ่น พี เอ็ม เยอะมาก ได้ปิดโรงแรมโรงเรียนไปหลายที่แล้ว ดินมัน นะ ลงมันเข้าเลย หนาวมากเพชรบูรณ์มีมะขามหวานไหม มะขามหวาน กดติดตามให้ด้วยเด้อน้อง ซีโน่นะครับ อ๋อปวด ไปเข้าห้องน้ำได้เลยครับ นะครับ เพราะหน้าไลฟ์พี่ไม่ใช่ห้องน้ำนะครับ อะไรพี่ไม่ใช่ห้องน้ำ สวัสดีผู้เข้าชมผู้มาใหม่ด้วยนะครับผม ทักทายกันได้นะครับว่ามีอยู่ชมชมอยู่จังหวัดอะไรนะครับ คำคมพี่ยังไม่ไม่ได้เลยคำคม ซีโน่คำคมพี่ยังไม่ได้เลยคำคม คำคมคำคมหวานๆนะคำคมหวานๆ อ๋อลองเล่น ลองเล่นอันนี้ดู นะครับฝากติดตาม ช่อง บ่าวแซมคนอำนาจด้วยเด้อ ในทาง ยูทูบ แล้วก็ทางทาง Facebook ก็ หนุ่มแซม Channel ทาง Facebook คลิกเข้าไปเลย ทาง TikTok ก็จะเป็น บ่าวแซม Channel ฝากติดตามด้วย นะ ลองเล่นก็ดีแล้วลองลองเล่นลองทำดู คำคม ข้างบน อีโมจิสีเหลืองคำคมพี่อ่านไปแล้วไงคำคม คำคมตัวข้างบน ที่ว่ากลางคืน ไม่เคยนอนนะครับ เพราะว่าฉันกลางคืนไม่เคยฝันเพราะฉันไม่เคยนอน ความรักนะมันต้องดูคำคมของพี่ของพี่เนี่ย คำคมพี่ก็เป็น ความรักของเราสองคน มันก็เหมือนกับขี้ลอยน้ำเนี่ยถ้าปลาไม่มาตอดหรือเหมือนกับถ้าปลาไม่มาตอดขี้ก็ไม่แตก ก็เปรียบเสมือนแบบความรักคนสองคน ถ้าไม่มีบุคคลที่สามมายุแย่ความรักมันก็ไม่แตก ความรักของเราสองคนคือกันแหละกับขี้ลอยน้ำถ้าปลาบ่มาตอดขี้ก็บ่แตกดอกนางเอ้ย ฝากกดไลค์ให้หน่อยครับกดไลค์กดแชร์นะผู้เข้าเข้ามาดูใหม่ผู้เข้าชมนะครับ